ใจ มันถูกต้องแล้วครับ ถูกที่สุด ถูกที่สุดเลยแหละ พี่สมศักดิ์ เรามีลูกสาวเพียงคนเดียว แม่หน่อยตอนนี้มีลูก อ่า มีอีหลาน้อย มีอุ๋งอิ๋ง มีอุ๋งอิ๋งเพียงคนเดียว คนอื่นเราไม่รู้ อ่ะ เราไม่ทราบ เราไม่พูดถึง อ่ะ ณ ตอนนี้แม่เอก เออ พ่อเอก ณ ตอนนี้พ่อเอกแม่หน่อย มีอุ๋งอิ๋ง มีอีหลาน้อย อืม เขาต้องมาให้กำลังใจอีหลาน้อย เขาต้องมาดูแลอีหลาน้อย เขาต้องมาดูลูกสาวของเขาอยู่แล้ว ยิ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ ยิ่งกำลังจะเติบโต ยิ่งอายุ สิบหก สิบเจ็ด ยังไม่ประสีประสาอะไร ยังไม่เข้าใจโลก ในโลกโซเชียล ในโลกสังคมอะไรที่ อ่ะ ที่ล่อแหลม หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อนฝูง อะไรที่แนะนำ อะไรที่ อ่ะ จะดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ เอามาอยู่ใกล้ชิดอย่างน้อยก็ยังเป็นเกราะป้องกัน อ่า แล้วอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยเนี่ยเป็นคนขี้ดื้อนะ กับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย พ่อพ่อแม่แม่น่ะ หน้าฮ้านเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย น้องจะเป็นคนน่ารัก น้องจะเป็นคน อ่า อ่า น้องจะเป็นคน อ่า ไม่ดื้อ แต่กับแม่หน่อย กับพ่อเอกอุ๋งอิ๋งเป็นคนขี้ดื้อ ดื้อแบบเงียบๆ เป็นคนขี้ดื้อ อืม อ่า น้อง น้องไอ ศักดิ์ น้องศักดิ์ศรีขอบคุณนะครับ พ่อเอกคนไม่ชอบพูดคงจะเหนื่อย ขับรถเดินทางไกลเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นคนไม่พูดตั้งแต่กำเนิด อืม เอาแบบนี้ก็แล้วกันพ่อเอกอะ อ้าว น้องกิติมาไลฟ์ใช่ไหม มาดับ กิติมาครับ โอเคค่ะ อืม น้องกิติมาเป็นคนไลฟ์ใช่ไหม ขอบคุณมากนะคะ น้องทิพย์ทิพย์สวัสดีจ้ะ อ่า พ่อเอกเป็นคนไม่พูด เป็นคนไม่พูด บอสโจสัมภาษณ์แล้วว่าเวลาโมโหทำอย่างไร ก็ไม่พูด อ่า ก็เดินหนี ถ้าใครโดนพ่อเอกด่าคนนั้นซวย ซวยบรมซวยเลยแหละ อืม พ่อเอกจริงๆคือเสียสละมากค่ะ ขับรถให้ลูกสาวเหนื่อยนะคะ แต่เขาเต็มใจดูแลใช่ค่ะ ขับรถนี่เหนื่อย จริงๆ คนขับรถนี่เหนื่อยจริงๆ อันตรายด้วย เราฝากชีวิตไว้กับคนขับรถจริงๆ การเดินทางในกับรถตู้เนี่ย ไปเล่นแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย อย่าลืมว่าชีวิตเราฝากไว้กับพ่อเอก แม่หน่อย ทุกคนที่อยู่บนรถฝากชีวิตไว้กับพ่อเอก อืม พ่อเอกจะต้องพักผ่อนเต็มที่ ขับรถหลับเต็มที่ คลิปไม่ค่อยได้ทำพ่อเอก พ่อเอกจะมาทำตอนที่เขาตื่นนอนแล้วล่ะ เขาต้องพักผ่อน เรากลัวที่สุดก็คือการหลับใน อืม ถูกต้องค่ะพี่สมพงษ์ คนที่ว่าพระ พ่อเอกแม่หน่อยนั่นแหละครับ คนที่ว่านั่นแหละคือคนเกาะตัวจริง อา ใช่ไหมล่ะ เราฝากชีวิตไว้กับพ่อเอกจริง ๆ ทุกคนที่อยู่บนรถคันนั้น นี่แหละมันทำให้เราห่วง อืม แล้วพ่อเอก สุดยอดมากเสียสละ อืม อ อดหลับอดนอน อา มีคลิปหนึ่งที่น้องบอกบอส บอสมอบทองให้พ่อเอกน้ำตาไหล ให้ ให้ภาพบรรยาย อา รู้เลยค่ะ อีหล่าน้อยรักพ่อเอก อืม ถึงจะไม่ใช่พ่อจริง ๆ แต่ก็เป็นพ่อบุญ แต่ก็เป็นพ่อเลี้ยง อ่า ที่แสนดีนะคะ อบอุ่น อ้อมอก อ้อมกอด อ้อมกอดนี้อบอุ่น อบอุ่นนะคะ พ่อเลี้ยงที่แสนดี พ่อเลี้ยงที่ดี ๆ มีให้เห็นในสังคมเยอะแยะ หนึ่งในนั้นก็คือพ่อเอก พ่ออีหล่าน้อย พ่อของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อา คมชัดลึกนะคะ ช่วยกันโหวตคมชัดลึกให้อีหล่าน้อยด้วยนะคะ ให้อีหล่าน้อยติดในปีนี้สักหนึ่งครั้งก็ยังดี ในแค่ในปีนี้นะคะ คมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพื่อให้ติด อ่า ลูกทุ่งอวอร์ดนะคะ อ่า คมชัดลึก อ่า ช่วยกันไปโหวตหน่อยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ซี อีหล่าน้อยถ้าว่าง ถ้า ถ้าขึ้นไลฟ์ก็ นะคะ นี่เห็นไหมอีหล่าน้อยก็ไม่ได้ไปขอนะ ถ้าเป็นคนอื่นนะคะ เออ พ่อ ๆ แม่ ๆ พี่ ๆ ช่วยไปโหวตให้อีหล่าน้อยในคมชัดลึกหน่อยเด้อ น้องก็จะพูดใช่ไหม แต่อีหล่าน้อยไม่พูดอะ ไม่สนใจอะ เฉยอะ เออ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะ อืม อา น้องหน่อยกิติมาถ่ายทอดสดใช่ไหมคะ ตอนนี้ใครขึ้นคะตอนนี้ พี่รันก็จะเจลงไลฟ์ไง อืม ตอนนี้ใครขึ้น?